สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะมาถ่ายคลิปสั้นๆให้ชมนะคะ วันนี้มา ถ่ายต้นพริกให้ชมเนาะ อันนี้พริกที่เราเคยลงปีที่แล้วนะคะพริกพันธุ์ Bucket Fire นะคะ ปีนี้เราไม่ได้เลี้ยงเยอะเนาะเพราะว่าพื้นที่เราน้อย ก็จะมีอยู่ประมาณแปดกระถางนะคะ ต้นนี้สูงกว่าเพื่อนเลย ถ้าเขาดีดสายแดดเขาก็จะสูงเร็วนะคะ ออกดอกทุกต้นแล้วนะคะ ยังไม่ได้เด็ดใบทิ้งเลยเนาะเขาบอกว่าถ้าเด็ดใบทิ้งแล้วเขาจะโตเร็วนะคะ แต่ว่า เห็นเขาออกดอกแล้วเราเลยยังไม่ได้เด็ดใบนะคะ พันธุ์อื่นก็มีเนาะอันนี้ของพันพันธุ์เนี้ยสามีอยากได้ ยังไม่ได้ออกดอก แล้วก็มีอีกพันหนึ่งอันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไร อันนี้ของสามีซื้อนะคะสามีเขาอยากได้ มีแมลงหวี่เยอะเลย อันนี้ก็ ของสามีซื้อเขาอยากได้นะคะ แต่ของเรามีแค่ Bucket Fire นะคะ Bucket Fire เรากำลังสวยเลยเนาะ อีกหน่อยก็จะได้ดูดอกดู อีกหน่อยดอกร่วง ดอกบานก็จะได้ ดูลูกเขาแล้วนะคะ ดูซิลูกเขาปีนี้จะเป็นยังไง Bucket Fire แต่ละปีลูกก็จะสีไม่เหมือนกันนะคะพันธุ์ก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ พันธุ์เราเพาะเองก็มีนะคะ แต่ว่าให้ดูพันธุ์นี้ที่เราซื้อมาจากการ์เด้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูพันธุ์ของเราเนาะอู้ ที่แคบมากเลยเสียงดังปักปัก อันนี้พันธุ์ที่เราเพาะเองนะคะจากต้นปีที่แล้วก็กำลังสวยนะคะ อันนี้ต้องมาเร่งฮอร์โมนให้เขาโตเร็วๆเนาะ สวยงาม ได้อยู่ ประมาณยี่สิบสี่ต้นนะคะในกระถาง พอตนี้ในที่ชำตัวนี้ยี่สิบสี่ต้นและตัวนี้อีกต่างหากนะคะ ได้หลายต้นอยู่แต่ว่าถ้าถ้า ว่างๆก็ต้องมาเร่งให้เขาทันหนาวนะคะเพราะว่ามีเวลาแค่สองสามเดือนเขาก็จะหนาวแล้วกลัวเขากลัวเขา แก่ไม่ทันเนาะมีลูกไม่ทันแล้วเขาก็จะถึงหน้าหนาวแต่ถ้าถ้าเราแต่ถ้าที่เราซื้อมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือเขาออกดอกแล้ว พวกนี้ก็จะทันหนาวพอดีเนาะพอเก็บ พอ พริกเม็ดแดงสุกก็จะหนาวพอดีแต่นี่กำลังจะเขียว ก็จะหนาวนะคะก็ต้องเร่ง ต้องเอาฮอร์โมนทำฮอร์โมนไข่นะคะมาเร่งให้เขาออกดอกเร็วๆ จะได้ทันหนาวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะมาถ่ายต้นพริกให้ดูขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ ถ้าชอบช่องของเราเนาะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะว่าเราจะอัปเดตอะไรให้ชมบ้างเป็นผักที่อยู่ในอังกฤษนะคะ เป็นสวนผักเล็กๆ เป็นผักสวนครัวเล็กๆที่อยู่ในอังกฤษนะคะ ว่าคนอังกฤษคนไทยที่เขามาอยู่ในอังกฤษเขาจะใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ ก็ใช้ชีวิตต่างกันไปเนาะแล้วแต่ครอบครัว